โอ้ย
นี่เด้อน้องเอเด้อ พิมพ์มาหา หลานสาว
หลานสาวผู้ใด
สวยบ่หลานสาวแม่พิมพ์
คือกันกับแม่พิมพ์นี่ล่ะ
ไปทำงานเสร็จลูก
คะ
ไปทำงานตรงไหนลูก
ไปอีก13 โลจ้ะ
13 โลพุ่นนะขับรถไปเอง
ใช่ จ้ะ
ขับรถไปเองจ้ะ FC นี่ล่ะหลานสาวสวยบ่ผู้ใดสนใจบอกเด้อ
ร้านคนผู้หายได้บ่ทายน้ำจ่อยเนาะยางเขาปลาไปแล้ว
ไปไหนแล้วล่ะ
ร้านคนผู้หายบ่ทายน้ำจ่อย
เอ้าฝันดีบ่อยู่นี่
ไม่ค่อย
บ่ฝันเลยบ่ลูก
จ้ะแต่เมื่อวานนี่ฝัน
เอาเว้าให้ FC ฟังแหน่
เมื่อวานนี่ฝันว่าตัวเองขับรถไปแล้วก็ไป
ฝันว่าไงลูก
แฉลบ โดนไอ้เกาะกลางถนน
เอา
ก็ลงรถมาเห็นว่าล้อเจ้าของเบี้ยวก็ถอดล้อเจ้าของมาแล้วก็มาบิดล้อให้มันตรงแล้วก็ใส่เข้าไปคืนแล้วก็ขับไปต่อ
อ๋อ รถไอ้เก๋งคันนี้บ่ลูก
รถคันนี้บ่ลูก
รถเก๋งนี่จ้ะ
คันเก๋งนี่
เออ
บ่แม่นสิมีโชคบ่ เอาไปเบิ่งป้ายทะเบียนรถลูกไป
ได้งานอีกแล้ว
นี่ได้งานแล้ว นี่เด้อจ้ะแม่พิมพ์จะพาอัน FC มาอันเบิ่งรถหลานสาวเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถเนาะลูกเนาะ เบิ่งป้ายทะเบียนบ่ลูก
จ้ะ
นี่เด้อจ้ะหลานสาวแม่พิมพ์ น้องเอ 1626เอาเลขสวยๆจ้ะเนาะบ่มีสิออกบ่ลูก ถ้าออกตัวนี้มาอีหลาถือดูบ่นี่16นี่ลูกมันออกดูดูเด่น
16ออกตอนบ่ซื้อแล้ว
มันออกตลอดเลย
จ้ะ
ฝันว่ายังไงลูกเล่าให้แม่พิมพ์ฟังอีกครั้งสิ
ขับฝันว่าขับรถไปแล้วไปชนเกาะกลางถนน แล้วทีนี้เห็นว่าล้อตัวเองอ่ะเบี้ยวก็เลยลงมา ถอดล้อตัวเองออกแล้วก็บิดล้อ ให้มันตรงแล้วก็ใส่เข้าไปคืนแล้วก็ขับไปต่อ
โอ้ ฟังเด้อ FC เด้อน้องเพิ่นฝันแบบนี้ละจ้ะน้องเอเด้อนี่ น้องเอได้จักปีละลูกปีนี้
25จ้ะ
25แล้ว
ใช่
ไว้เป็นจะเพศ
ใช่
สิมีโศกตัวนี่ ถ้าฝันเกี่ยวกับรถจะซื้อเลขรถนี่แล้วลูก
นั่นแหละออกแล้วออกแล้วต้องออกแล้ว
ออกแล้ว <laughs> ออกแน่อันว่าลูกเอาชี้ FC ดูหน่อยลูก
1626
เอ้ยนี่เด้อน้องเอเด้อน้องเอให้โชค FC เด้อเหมือนนี่แม่พิมพ์มาโคราชเด้อจ้ะเด้อมาหาคุณยายมาหาอันลูกหาหลานนี่ล่ะจ้ะนี่น้องเอคนสวยเด้อนี่เด้อ น้องเอโสดบ่จ้า
โสดจ้า
เอ้ยโอเคเลย <laughs> ได้สนใจกระทักมาได้เด้อนี่เด้อหลานสาวแม่พิมพ์ตัวจริงเด้อจ้าเด้อนี่ล่ะน้องเอให้โชคเนาะลูกเนาะ
จ้า
1626โอ้ยดีมากมากเลย นี่เด้อแม่พิมพ์กับอัน นี่ละพา คุณ83นี่ละมาเยี่ยมคุณยายเฮามาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานจ้ะอยู่โคราช เดี๋ยวจะพา FC ไปไหว้ปู่โตมื้อนี้ เลขรถเพิ่นสามารถตรงกันคักแถวบ้าน เลขรถ นี่ก็เลขรถหลานสาว คือกันจ้ะ 6862 คันนั้น 1662 เอา อัศจรรย์อีกแล้ว เอฟซีเอ้ย เลขรถตรงกันสามคันเด้อจ้ะ สองคันกับอัน 83 นี่ล่ะ มอเตอร์ไซค์ รถยนต์ รถเก๋ง 26 ท้ายมันคือกันจ้ะ ค่ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์แม่ยามีโชคนี่เด้อค่ะ มื้อนี้มาเยี่ยมคุณยายเนาะ มาหาพี่หาน้องจากอยู่โคราชพี้ละ พามาทำบุญมื้อนี้ จะได้โชคได้หมานำกันจ้ะ จั่งใดก็อย่าลืมตามต่อเด้อ แม่พิมพ์จะหาแนวทางดีๆ ไปฝากกันเนาะค่ะเนาะ ให้เฮามีโชคมีลาภนำกัน งวดสิมานี่ 30 ธันวาคม 64 ขอปู่ย่าตายาย พระภูมิเจ้าที่อยู่นี่ละ เพิ่นให้โชคตลอด คุณยายอยู่นี่ถูกเลขทุกงวดจ้ะ แม่เผิ้งหลวงก็มาอยู่เนาะค่ะเนาะ เลยได้โชคได้ลาภตลอด งวดสิมานี่ล่ะ แม่พิมพ์ก็ได้ตัวดีไปฝากเอฟซีละจ้ะ เอาสิได้มีโชคมีลาภนำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ เด้อจ้ะ พ่ออุทิศจะให้โชคเด้อ น้องเอมาให้โชค น้องเอฝันว่าล้อรถเบี้ยวรถนั่นนี่ ขี่รถไปว่าซั่น
จับซุบใส่คืนได้คือเก่า
จับซุบใส่ได้คือเก่า จับคู่ให้เอฟซีนำเลยจ้ะ ผู้สาวฝันมันสิแม่นเด้อลูก ผู้สาวฝันจะแม่นขนาดเลย 16 นี่ก็ซื้อโลด ซื้อยามใดก็โชคยามนั้นนะจ๊ะ ให้เป็นแนวทางเด้อ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องแม่พิมพ์พารวยนี่เด้อจ้ะ น้องเอให้โชคเด้อ เด้อ แม่พิมพ์ให้โชค
เดี๋ยวแม่พิมพ์เพิ่นอันกับหลานสาวเพิ่นมาหากันมื้อนี้
นี่เด้อ
บ่ได้ตัวดีพร้อม
โสดจ้า <laughs> หลานโสดเด้อ บ่แม่นคุณยายโสดเด้อ
คุณยายก็โสดด้วยกัน
ยายก็โสด
นี่แหละครับ น้อง
ให้โชคเนาะลูกเนาะ หาสิได้โชคมานำกันปีใหม่จ้ะ ใส่ปีใหม่เด้อจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ